สหกรณ์เกษตรกรรุ่นใหม่จังหวัดอุดรธานีพร้อมเครือข่ายเปิดโรงงานแปรรูปสัตว์น้ำตามโครงการกบอุดรสร้างโลก ที่โรงงานแปรรูปสัตว์น้ำตลาดแม่ราณีตำบลหมูม่นอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนายสุรศักดิ์อักษรกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานเปิดโรงงานแปรรูปสัตว์น้ำสหกรณ์เกษตรกรรุ่นใหม่จังหวัดอุดรธานีจำกัดตามโครงการกบอุดรสร้างโลกพร้อมหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงาน โดยมีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างผู้เลี้ยงกบกับสหกรณ์เกษตรกรรุ่นใหม่จังหวัดอุดรธานีจำกัดอีกด้วย นายปิยสิทธิ์เจียระวาปีประธานกรรมการสหกรณ์เกษตรกรรุ่นใหม่จังหวัดอุดรธานีจำกัดบอกว่าสหกรณ์เกษตรกรรุ่นใหม่จังหวัดอุดรธานีจำกัดจัดตั้งเป็นสหกรณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปัจจุบันมีสมาชิก ห้าสิบสี่ คนดำเนินธุรกิจจัดหาวัสดุทางการเกษตรและเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นมาจำหน่ายแก่สมาชิกส่งเสริมการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรของสมาชิกเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มรวมทั้งเป็นศูนย์กลางในการบริหารจัดการสินค้าเกษตรของสมาชิกแบบครบวงจร เนื่องจากเกษตรกรผู้เลี้ยงกบในจังหวัดอุดรธานีมีผลผลิตไม่เพียงพอกับความต้องการของตลาดรวมถึงการบริหารจัดการด้านการตลาดสินค้ากบแบบครบวงจรโรงงานแปรรูปสัตว์น้ำของสหกรณ์เกษตรกรรุ่นใหม่จังหวัดอุดรธานีจำกัดแห่งนี้เกิดขึ้นจากความอนุเคราะห์ของพันโทวรายุติวัฒนสุวรรณประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานีซึ่งเป็นผู้อนุญาตในการให้ใช้สถานที่แห่งนี้
แล้วหนังนี่เราได้ขายไหม
พอเสร็จตรงนี้ไปไหนต่อโซ่ พาไปโน่นใช่ไหมพาเต้
ต้องเบอร์ คนอาลีไปนะไม่มีปัญหา
สหกรณ์อุดรธานีเรานะครับหรือว่าแลนด์มาร์เก็ตของเรานะครับกลุ่มของบูธเต็นท์สีขาวนะครับของแลนด์มาร์เก็ตนะครับ